สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผม สวัสดีตอนเช้าครับ FC ทุกคนครับ Good morning สวัสดีหัวเช้ากับ FC ชาวใต้ทุกคนครับผม นี่ปลาครับ วันนี้ ปลาเจ้าแซบ หมูอ้วนลุงเดียนะครับส่วนปลานาง ดีดีครับ ดีดีมันจะพูดง่ายกว่าครับไม่เอาไม่เอาโดโดไม่เอา ไม่ต้องเล่นกับเด็กดื้อเลย ต้องให้เล่น อยู่ตัวเดียวนี่แหละดีแล้ว ดูครับดูครับดอก ความดื้อความซนไม่ไปไม่ไป คือไม่ไป เนี่ยอยู่แค่นี้แหละน้อง นั่งดูเขาเล่นนี่แหละ ดีที่สุด นั่งดูเขาเล่นนี่แหละคือดีที่สุดน้อง แล้วก็อยู่บนแคร่เดี๋ยวไม่ไป นั่งอยู่นี่แหละ เด้อหยุด ปาไปไม่ได้ครับผม ส่วนให้ป้านางแม่ก็ปาไปนี่ไม่ไหวครับซน เอาไม่อยู่ครับนี่ขนาดกับลุงเดียดูครับไม่อยู่เนี่ย ตอนนี้มันดื้อเกิน นึกถึงคนนะครับคนไหนเดี๋ยวว่าพ่อแม่เลี้ยงตามใจแหละจะดื้อสุดๆพูดไม่ฟัง นู่นครับป้านางพาดีดีไปนู่นครับ เนี่ย ให้เล่นอยู่คนเดียวให้เล่นอยู่ตัวเดียวแล้วก็นี่แหละครับผม ต้องอยู่แบบนี้ดีที่สุดแล้ว ไม่ต้องมองพ่อไม่พาไป คือพูดปากเปล่าไม่รู้เรื่องเลย ดีดีเขาเรียกคำสองคำเขามาเขาไม่ไป เขารู้เรื่อง แต่นี้โอ้โหเรียกจนคอแตก เรียกจนโอ้โห เสียงแหบเสียงแห้งก็ไม่สนสักคำไม่ต้องไปไม่ต้องไป ได้แค่นี้แหละน้อง เนี่ย ต้องให้ดู เมื่อคืนนะครับน้องอุ๋งอิงเล่นนะครับ ลงจากเวทีเสร็จก็น้องกลับมาประมาณสักตี ทางเรียนจะไม่ปิด เมื่อคืนนะครับน่าจะตีสอง ตีสามประมาณนั้นนะครับผมนะตีสอง แล้วก็วันนี้นะครับรู้สึกว่า น้องจะเข้ากรุงเทพนะครับ แล้วก็กลับมา แล้วก็ไปต่อด้วยอุบลครับ ไม่จ่ายไม่อยากให้เล่นนะครับ FC แต่ว่ามัน ไม่ไหวครับ เนี่ยครับมันไม่ไหวกับไอ้ตัวนี้นะครับ ดีดี้เขาเรียกเขารู้เรื่องครับเรียกคำสองคำสามคำเสียโดก็เหมือนกันเสียโดถ้าบอกว่า ไปเสียโดไปเล่นที่อื่นอย่ามาชวนน้อง เสียโดไปรู้เรื่องครับแต่นี่ เรียกให้ขอเองก็ไม่สนใจนิดเดียวครับผม ไม่สนไม่เอาเลย ยิงเราวิ่งหลายตะกลุบยิงนี่ครับผม เอ้มันน่าเหลือเกิน เด้ออยู่ตัวเดียว เนี่ย เดียวมือให้หนังมองดีๆอยู่แบบนี้แหละ เอาไป แบบนี้แหละดีแล้วน้อง ดีแล้วเนี่ย เห็นไหมดีดีก็ไม่ใช่เด้อเห็นไหม เห็นไหมก็พูดรู้เรื่องดีดีเห็นไหม เห็นไหมดีดีก็พูดรู้เรื่อง แต่ดีโดนี่ไม่ไหวครับ แต่ดีโดนี่ไม่ไหว ดีโดเล็กดีโดใหญ่ไปนู่นแล้วครับผมพูดรู้เรื่องดีโดใหญ่ ดีโดใหญ่คือให้คำเดียวก็คือบอกอย่ายุ่งกับน้องอย่ากินอาหารน้องก็เขาไม่กินนะครับ อาหารแต่ว่าตั้งอยู่ข้างน้องนี่ ถ้าไม่จ่ายให้กินเขาไม่กินแม้แต่ตัวเขาเองนะครับ รถมาเร็ว นี่รถมา นั่งก่อนรถมา รถนะ เนี่ยนี่แหละ เจ้าดุกดิกน้อยนี่แหละสมควรอยู่แบบนี้ นานส่วนดีโดโตไม่เป็นไรครับนู่น แหละกับบานลูกก็ จงใจไปแหละเมียแหละลูกกลับมาแล้วครับ นู่นแหละครับ เขียวๆนู่นแหละ นั่นแหละครับกับบ้านหลังนี้คือก็บ้านเดียวกันนะครับผม นั่นแหละครับ เดี๋ยว ไปดูเมียกับลูกมาเดี๋ยว ไปแหละเมียกับลูกมาแล้ว สุภาพบุรุษจังเจ้านะ วิ่งไปดูเมียกับลูกแล้วครับ ตุกกักบริเวณ <laughs> ไม่ต้องเล่น <laughs> แบบนี้แหละน้องอ่ะดีแล้ว แบบนี้แหละดีแล้วไป <laughs> นึกตีกันนะสงสารเขาเมื่อนะ แต่ FC เอ้ยกับไม่ไหวจริงๆลุงเดียยอมรับ ความที่มันดื้อมันซนสุดๆ ไม่ไปไม่ไป <laughs> ได้แค่นั่งมองได้แค่มอง <laughs> ได้แค่มอง <laughs> ได้แค่มอง ได้แค่มอง ขอบคุณนะครับกำลังใจนะครับ FC ทุกคนนะครับผมแล้วก็ FC หมู่ อ้วน FC สาวน้อยเป็ดบานแปง FC ทีมหลังบ้านทุกท่านครับผม ที่รักเมตตาเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม แล้วก็ FC น้องอุ๋งอิง นะครับผม กับข้าวมาแล้วไปถือกับข้าวไป เอ้ยไป ไป เอ้ยนี่ รถตลาดมาแล้ว ขอบคุณกำลังใจทุกท่านครับผม ไปน้องไปเทียบข้าว ไป นู่นรถกับข้าวมาแล้วไปซื้อกับข้าวดีกว่ากินขนมดีกว่าไป มา เดิน เดิน ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งเดินดีๆเนี่ยเดินช้าๆเนี่ยไป เสือโด้ซื้อก่อนแล้วนะ มา อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แต่อย่ากดข้ามโฆษณานะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆกันนะครับผม แล้วก็ฝากติดตามเพจด้วยนะครับชื่อเดียวกันครับลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงแล้วก็ป้านางทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผม มา สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับผม เดี๋ยวพาเด็กๆ เด็กดื้อเนี่ย เด็กดื้อเนี่ย ขึ้นบนแคก่อนครับไม่รู้กระโดดหลาวไหม เดี๋ยวจ่ายตลาดแป๊บ มาเดี๋ยว เดิน นั่นดูครับมันวิ่งกระจากลุงเดียไปแบบ โดโดไม่เอาไม่เอาไม่เอาโดต่อยโดไป นี่โอลมานอยู่ตัวเดียว <laughs> มาขึ้นบนแคร่ก่อนมาเร็ว มาเร็ว เนี่ย
แรงเยอะยิ่งหายตัวเล็ก
โอ้แรงเยอะครับมา น้องอ่ะโอ้ยหนัก ไม่ต้องมาอื้อ
ถึง20 โลไหมพี่
ไม่ถึง
10 กว่าเนาะ
10 กว่า อยู่นี่แหละ นี่แหละที่ของน้อง ใช่ไหม โอ้ย แกนแต่ลุดกับผม FC เอาน้อง ยังไปมองก็อีก โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า
อ้วนอ้วน